สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยมาชวนทำค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือข้าวเหนียวผัดหมูเค็มหรือว่าข้าวมันหมูเค็มนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ แต่เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ที่มาของเมนูนี้ก็คือได้ไอเดียจากทางภาคใต้นะคะ เขาทำข้าวเหนียวมูนปลาเค็มทอดค่ะ พี่ก็เลยดัดแปลงมาเป็นเมนูนี้นะคะ ก็จะแตกต่างออกไปนิดหน่อยแต่ว่าอร่อยมากๆค่ะ ปลาเค็มนะคะ ซื้อมาสองแพ็คนี้ก็อยู่ที่สองร้อยกรัมค่ะ แต่พี่จะแกะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาก้างหนังออกให้หมดเลยค่ะ ได้หนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะ นำไปสับให้ละเอียดก่อนค่ะ หมูบดหนึ่งกิโลนะคะ นำปลาเค็มที่สับเรียบร้อยลงไปผสมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึงค่ะ พริกไทยนะคะ หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเรียบร้อยค่ะ ขยำหรือว่านวดจนเข้ากันนะคะ สังเกตดูถ้าเนื้อหมูเข้ากับปลาเค็มดีแล้วเขาจะเหนียวมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอย่นคลิปมานิดนึงค่ะ จะได้ดูรวดเร็วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนใส่สามเกลอลงไปค่ะ พี่ใช้เป็นสามเกลอสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปในหมูนี้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ สามเกลอที่ใช้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวจะมีใส่ในกะทิด้วยนะคะ ด้านล่างนี้จะมีสามเกลอหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใบเตยสองใบนะคะ กะทิห้าร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ เพื่อจะได้เพิ่มสีสันให้ข้าวสวยงามนะคะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เพิ่มลงไปนะคะ ในสามเกลอก็จะมีกลิ่นหอมอยู่แล้ว แต่เพิ่มลงไปอีกนิดนึงค่ะ ส่วนของซอสหอยนางรมนะคะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วชิมก่อนนะคะ ถ้ายังรู้สึกอ่อนเค็มไปก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ พี่ใส่ไว้ให้เผื่อค่ะ ต้องชิมเอากันเองนะคะ เพราะว่าชอบความเค็มไม่เหมือนกันค่ะ พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่ซีอิ๊วดำนะคะ สุดท้ายใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ ถ้าใครต้องการสีเข้มก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ของพี่อาจจะใส่ไม่เต็มช้อนค่ะ ตอนนี้นำไปตั้งไฟนะคะ ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนสุกหอมนะคะ ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาให้เดือดขอบๆค่ะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ ใช้ไฟประมาณนี้ค่ะ ระหว่างนี้ของพี่ก็ได้นึ่งข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ ข้าวเหนียวที่ใช้วันนี้ก็จะใช้แค่หนึ่งกิโลค่ะ แนะนำให้นึ่งข้าวเหนียวสุกก่อนนะคะ ค่อยนำกะทิไปเคี่ยวค่ะ เพราะว่าความร้อนทั้งสองอย่างนะคะ เราจะใส่ผสมกันตอนที่ยังร้อนๆอยู่นั่นเองค่ะ กะทิที่ได้ที่แล้วนะคะ ชิมรสชาติอีกทีก็ได้ค่ะ เพื่อได้ความมั่นใจว่ารสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ตักข้าวเหนียวมาร้อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ คนบ่อยๆนะคะ คนจนกว่าน้ำทั้งหมดจะแห้งลงค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ใบเตยยังไม่ออกก็ได้ค่ะ ใส่ไว้แบบนี้จะได้หอมนะคะ สังเกตดูค่ะ ไม่มีน้ำเหลืออยู่แล้ว ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ของพี่เท่านี้พอแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วเราจะปิดฝาครอบไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอข้าวนะคะ ก็มาทอดส่วนของหมูเค็มกันค่ะ นำออกจากตู้เย็นแล้วคนให้คลายตัวก่อนนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนใช้เป็นไฟกลางตลอดการทอดเลยค่ะ หมูเค็มสูตรนี้จะอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ พี่ได้ทำบ่อยมากเลยค่ะ ที่บ้านชอบกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะนำไปนึ่งกับผักนะคะ หรือว่าทอดแบบนี้ ทอดกระเทียมได้ทุกอย่างเลยค่ะ รับรองอร่อยติดใจทุกคนนะคะ ส่วนเคล็ดไม่ลับในการทอดหมูนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ตามสไตล์ครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ ใช้เป็นไฟกลางทอดไปตลอดค่ะ จนหมูสุกเหลืองแล้ว ก่อนตักขึ้นแนะนำให้เร่งเป็นไฟแรงสักหนึ่งนาทีนะคะ ตอนที่เป็นไฟแรงแบบนี้คนบ่อยๆค่ะ ให้ความร้อนทั่วถึงแล้วค่อยตักขึ้นนะคะ หมูที่เราทอดก็จะไม่อมน้ำมันค่ะ หมูที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้สีเหลืองสวยค่ะ ที่สำคัญไม่อมน้ำมันนะคะ กรอบนอกนุ่มในแน่นอนค่ะ เดี๋ยวของพี่จะทอดให้ดูอีกกระทะหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วของพี่แบ่งไว้นึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ เอานึ่งกับผักกาดแก้วนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนนึ่งให้ดูนะคะ เพราะว่าเคยทำคลิปหมูนึ่งปลาเค็มไปแล้วค่ะ สูตรก็เหมือนกันนะคะ อาจจะแค่เพิ่มกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ เวลาทอดอย่าลืมเร่งเป็นไฟแรงหนึ่งนาทีแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ทอดหมูเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หน้าตาอย่างที่เห็นเลยค่ะ พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วนะคะ มาดูข้าวเหนียวกันค่ะ ยังมีความร้อนอยู่นะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนำหอมแดงทอดค่ะ หอมแดงทอดกรอบๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปปริมาณตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ สำหรับความหวานในข้าวเหนียวนี้จะไม่เท่ากับข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าข้าวเหนียวสังขยาทั่วไปนะคะ เพราะว่าเป็นของคาวค่ะ พี่เลยลดความหวานลงไปนะคะ ให้เหลือแค่ความกลมกล่อมเท่านั้นเองค่ะ ยังไงก็ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยติดใจแน่นอนเลยค่ะ การจัดเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาสดนะคะ แล้วก็หอมแดงทอดเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมผักต่างๆ ก็สามารถเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะคะ ยังไงถ้าดูคลิปนี้จบและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะคะ เพราะว่ายุ่งอยู่กับการเก็บของจัดบ้านนั่นเองค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับใครที่ถามอะไรมาแล้วไม่ได้เข้าไปตอบ หรือว่าตอบช้าก็ต้องขออภัยจริงๆค่ะ พี่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่พยายามจะทำคลิปแบบละเอียดลงให้ค่ะ จะใส่รายละเอียดไว้ให้อีกทีนะคะ ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ จะได้ไม่รอนานสำหรับคำตอบนั่นเองนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจและการรับชมด้วยค่ะ วันนี้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ